ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ
อ้าว
วันนี้อยู่กับนโมเกมมิ่งกับจ่าเต๋ามาเล่น arena กันจากเล่นเดลต้าไป แล้วก็แยกย้ายส่วนจารินกูก็ไปทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ ส่วนผมกับจ่าเต๋าก็มาเล่นด้วยกันนี่แหละ ใน arena ไปจ่าเต๋าเฮียพาผมไปเล่นอะไร
ลงคลิปทุกคลิปเลยไหมนี่
ฮะ
เป็นคลังแสงไอ้พี่อัดคลิปพี่เอาไปลงทุกคลิปเลยเหรอ
ใช่ กูไม่คัดทั้งสิ้น
อ๋อ
ช่องกูหน้าด้านเลย <laughs> ด้านใดไอโอตเว้ยกูถือคติแบบนั้น
เดี๋ยวผมชวนเพื่อนเพิ่ม
เออชวนมาชวนมาชวนมา
แป๊บดิ ใครครับเพื่อนๆนะครับ
ไม่เว้ยมึงอยู่มึงไมค์ใน Discord มึงไม่สามารถพูดในนั้นได้เว้ย มึงต้องไปใช้ไมค์ที่
อ๋อเออว่ะ
ฮะ
ลืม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 
ไปกันเลยก็ได้ไม่ต้องไปสนใจพวกมันก็ได้ เดี๋ยวเราเอาไปสุ่มเพื่อนในทีมข้างหน้าเอา
ไม่ได้มันติดบีท
อืม ไป เนี่ย เดี๋ยวเวลาพากันไปตาย
ขออย่างเดียวก็คือเพื่อน ขอให้เพื่อนไม่มั่วของก็พอขออย่างเดียวผมก็ไม่เอาอะไรเยอะ
เออใช่ขอให้เพื่อนเมื่อเอาของ
อืม
แล้วกูยังมีของอะไรให้เพื่อนมั่วเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมจะยิงเองเนี่ยผมออกยิงเลย
อืมไปยิงเลย <laughs> มึงไปยิงเลยกูเกิดใครคลังแสงกูเข้าคลังแสงก็ได้แต่กูมุดหัวอยู่ในนั้นคลังแสง แม่งกูอยู่ในคลังแสงกูจะจิ๊บชาก็เลอนัวเป็นชีวิตจิตใจเลยไอ้เหี้ยชื่อในเดลต้ายังชื่อว่าเลอนัวไอ้เหี้ย ทุกวันไม่เห็นหน้ากันนอนไม่รับไอ้เหี้ย
พี่จะเป็นเพื่อนสนิทเลยนัว เห็นเลยนัวทุกวัน
เออใช่ไม่เห็นหน้ากันนอนมันก็ไม่รับไอ้เหี้ย ไอ้กูก็เลอนัวเลย กูต้องเจอหน้าแม่งตลอดอะ แล้วกูโดนมันตบตายมันติ๊บเลย เพราะกูสู้มันไม่ได้
คือมัน ขึ้นเหนือ แต่ไม่เท่าผมหรอก
เอ้ยใครเก่งใครวิ่งยิงวิ่งยิงกันเลยเว้ยกูไม่เกี่ยว <laughs> กูไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นเองหรือลองวิ่งยิงดูมันจะรวยรวยกดฟาร์มในคลังแสง
ไอ้เหี้ยกูว่าจน
ให้มันรวย
<laughs> กูว่า กูไม่รวยกูจน
ยิงสามตัว
กูเคยวิ่งแล้ว
เจ็ดแปดแสนอ่ะยิงสามตัว
กูเคยวิ่งแล้วกูจน
เฮ้ยมันได้เลยอะ ก็ต้องเล่นต้องมีตี้ที่เดินยิงด้วยไม่งั้นถ้าเราไปเดินยิงคนเดียวมันก็ไม่ไหว
กูไว แต่กูมักจะจนกูก็ไม่รู้กูทำไมแต่ครั้งกูเป็นรถชิบหายเลย
ค่ากระสุนแพงกว่าค่าที่ได้มาไง
เออใช่เพราะกูชอบเล่นแต่กระสุนทองกระสุนห้าเนี่ยถ้าเกิดไปวิ่งยิงจริงอะ แล้วกูกาดยิงไม่สนใจอะไรด้วย
ไอ้พี่
ถ้ากูวิ่งยิงอะ ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวว่ะ
Watch this location.
เดี๋ยวรอผมก่อน ไม่น่าใช่หรอกพี่มั่วละ
ไม่กูได้ยินเสียงคืนเสียงไม่รู้เสียงอะไร เสียงบทหรือว่าเสียงอะไร แต่กูได้ยินเสียง
นั้นไม่มีบอทเกิดพี่
อยู่ข้างบนปะลองไปดูดิ มีไหม
ไม่มีผมขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มี
เนี่ยอะไรเนี่ย
บอท
เออเสียงบอทกูก็บอกแล้วว่าเสียงบอทเปล่าอะ
ระวังเรดาร์ก็พอ
กูจะวิ่งเข้าข้างในข้างแสงแล้ว <laughs> กูไม่สน มึงวิ่งเข้าไปกด1 นาที 40ไง
ใช่ใช่
โอเคจะได้ดู
แต่ไม่เข้านะ
เดี๋ยวผมเข้าผมขอเปิดเสียงตรงนี้ก่อน เย็ดเข้บอทแม่งโถงไปเชี่ยอะไรเลย โรงพยาบาลเหมือนจะมาว่ะได้ยินเสียงปืน ยิงคนหรือยิงใครน่ะ
บอท โอ้บอทยิงกรอบกูจะแป้งโอเค
ใช่บอทยิงเกาะจนจะแตกแล้ว นั่นแหละบอท
Watch this location.
เฮ้ยคนเหรอ
ตานี้อะไรวะ
เฮ้ยเพื่อน mark เลย ไม่เพื่อน mark เลยดูช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ใช่คนบอกแล้วว่ามีคนมา
นี่ไงนี่ไง
ยิงกันเลยเว้ยกูไปหาของแดงให้
รอผม รอชุบเลยรอชุบ
เย็ดเข้บอกกูรอชุบเหี้ย
ตายหนึ่ง
ดีดีทำดีทำถึง ทำต่อไป
ไม่มาช่วยหน่อยผมเจ็บหนักเจ็บหนักเลยอ่ะอกแดงอ่ะ
แป๊บ
ปอกก็จะแตกแล้วเนี่ยมาช่วยหน่อย
<laughs> งั้นก็ต้องแป๊บกูอยากกูไปช่วยอีกนานแหละกูจะฟาร์มไหนต้นเทสก่อนแล้วกูค่อยไปช่วย
ตายสอง
กำลังไปกำลังไป อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเข้าไปทางห้องมืดได้ไหม ห้องมืดใต้เรดาร์
โอ้ผมโดนรูดมาช่วยหน่อยเร็ว
โอเค
มาช่วยหน่อย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ตรงนี้ตรงนี้เลย ยิงตายเหลือตัวเดียว อยู่กับผมเร็วเร็วเร็วก่อนมันจะไปชุบเพื่อนเร็ว ชุบผมหน้าเรดาร์แล้วก็ออกมา เออไปนโมข้างหน้าเลยรูดขารูดขานโม มึงยิงตัวเลย
รู้อยู่ รู้อยู่ อยู่ตรงไหน
วิ่งเข้าไปเลยมันอยู่ขวาสุด ขวาสุดขวาสุดเพื่อน หนาข้างหน้าเลยหลังหิน หลังหินหลังหินวิ่งมาแล้วนะวิ่งไปแล้ว
เชี่ยยิงไม่โดน
เอยิงแล้ว เออสวยเพื่อนยิงตาย ไปชุบผมชุบผม
เออดี กำลังไปชุบ
ยิงตายไปสองตัวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูยิงหัวมันไม่เข้าไอ้เหี้ยแม่งเข้าหัวดังปอกเลยไอ้เหี้ย กระสุนสี่ยิงเกาะสี่ไม่เข้าไอ้เหี้ยกูละชอบจริงๆ
ไง อย่าให้กูต้องล่าเดี๋ยวเนี่ยมึงมา
ยิงตายเรื่องมันมากกูจะได้ไปลูกซบ
บอทไม่ได้ยิงเพื่อนบอทยิงศัตรู
บอดตรงไหน
บอทยังเข้าไปถอยไปเพื่อนกับผมเดือน จ่าโมจ่าโมแกไม่มาล่ะ
ทำไมแก
ตามมาผมยิงตายไปสองตัวเนี่ยอย่าเข้าไปคนมันเยอะกว่ารู้
เนี่ย
ไม่เห็นเสียงมันเคลียร์บอทอ่ะป้องปังป้องปังอยู่
กูไม่ได้ยิน กูได้ยินเสียงบอทเนี่ย
นั่นแหละ กระสุนผมไม่หมดมันตายแล้วกระสุนผมหมดเฉยๆอ่อนให้มัน
เนี่ยเกาะห้า อู้เกาะห้า AK-12 ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มีใคร
มีกี่ตัวตรงไหนอีกอะอีกซบนึงอะ
แกให้เก็บแล้วแค่ผมไป
ผม
อ๋อเราไปนึกว่าเพื่อนนึกว่าจะโดนท่าน
ผมเก็บเกาะห้ามาด้วยที่รู้อะ
โอเคโอเค ไม่เป็นไรผมยิงตายไปสองตัวตรงนี้กล่องหกอ่ะ
ไหนไหนไหน
อย่า เนี่ยมันจะเอามาเอาแล้วแน่
<laughs> เออเพื่อน ระวังไว้ดีเพื่อนตัวดีรูดของเลย <laughs> ของมึงจะไม่ปลอดภัยต่อไป ไอ้จีนคนที่รูดมึงอะไอ้จีนเว้ย มีอินไชน่าเลยเว้ย
เนี่ย
เพื่อนวิ่งไปรูดของมึงแล้ว เก็บไปไว้น้อย
เอ๊ะเพื่อน อย่าทำเลยกูโจรเพื่อนอย่าทำกูเลยกูไม่มีตังค์
กูเก็บ dog tag ไว้ให้ละ หมวกข้าวเก็บไว้ให้ละ
อ้าว อ้าวคุณว่าเพื่อนไอ้เหี้ยกูกำลังจะด่าเลย ขอให้
เอางานทิ้ง
โอเคเอา กูวิ่งเข้าข้างในนะ ไม่เอาหลีกใช่ไหมไม่ได้เอาหลีกไป
ไม่เอาไม่เอา
หลีกมันแพงอยู่เว้ยหลีกเอ เนี่ย
หมื่นเดียวเอง
หมื่นเดียวแหละมีค่าไอ้เหี้ย <laughs> มีค่า
ล็อกแท็กเก็บแล้วใช่ไหม
ใช่เก็บแล้วเก็บแล้ว
ล็อกแท็กเก็บกี่ตัวละ เก็บกี่ตัวละ
สองอันสองอันสองอัน
ไปออกกันผมได้400,000ละจะได้อะไร
130,000เดี๋ยวกูไปฟาร์มข้างในครับแต่อีก
อ่ะเห็นไหมวิ่งข้างนอกมันรวย ถ้ามีที่รอชุบอ่ะมันรวย
กูเคยออกทีละ1,500,000เข้าวิ่งข้างในอ่ะ มึงเถียงกูออกไหม
แต่มันออกไม่บ่อยไงมันออกแป๊บเดียวออกนิดเดียว ออกไม่บ่อย
กูเล่นจนหมดนาทีกูไม่มีตัวแฝงมากวนด้วยอยู่ข้างในตัวแฝงไม่กล้าเข้าข้างในพวกเฮียนั่นนะ แม่งบอสแม่งโหดชิบหายเลย
ทำไม
นั่นไงเฮียแม่งบอสเกิดจริงๆด้วย พ่อมึง
อย่า พัดกับมันขอร้องแหละ ไม่ไหว
นี่แหละ พ่อมึง นี่แหละพ่อของสถาบัน
ออกมาออกมา
กูไม่ออก กูญาติกับมันอย่า
เอาแล้วแผ่ไปจ่าย
ผม
แผ่ไปจ่ายให้ผมไป
ใช่กูไปจ่าย ญาติดีๆนี่เองบอสก็กูเนี่ย ญาติกันสนิทชิดเชื่อกันเอามาเอา dog tag อะ
ไม่มาวิ่งมาผมมาวิ่งกลับไปไม่ได้แล้วบอสดักกู มาทิ้งมา
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไขห้องกูไปละ เรียกกูจะก็จะเก็บห้องไว้
พี่จะตายพี่จะตาย
โดนบอดยิงตาย กูฮาเลยนะ
บอทเล่น RPG พี่
นะ
บอท RPG พี่
บอส RPK แล้วมึงจะออกเลยไหมนะ
เอาดิ บอท ไม่ออกอ่ะกูมาเก็บของต่อ
เจริญเฮีย ไหนบอกไม่จะออกแล้ววะกูไม่เชื่อไอ้เหี้ยตอแหล
ไหนฟาร์มกันดิ ใจเย็นดิ ระวังนะลูกซองโคตรแรงอะบอทอะ
<laughs> เพื่อนมันไปวัดกับมันอยู่ด้วย
นึกว่าเล่นกระสุน M2 นึกว่าเล่นกระสุน M2
<laughs> เหี้ยความแม่ระดับเทพเจ้าอะเลอนัว
ยิงดักอะ วันยังยิงทะลุได้อะ ของแดงอยู่เก็บผมว่าไม่ต้องหากันนะ
ได้ของแดงไปแล้วไง
อย่าง
อ้าว วีนี่
ปวดเฉยๆจัง พี่สื่อไว้เฉยๆไม่จริงออก พี่ไม่อยากเห็นบอทไอ้บอทลอยเดี๋ยวหาบอทก่อนหาบอทผู้โชคดีก่อน
เหี้ยลูกน้องบอสแม่งโหดจัดๆเลยเว้ย แม่งยิงกูจะแขนหักไอ้เหี้ยบอทเวน
บอทอยู่ผมพี่ ตายตายบอสตายบอสตายบอสอย่าบอสบอส บอส
มึงล้มบอสใช่ไหม หรือว่าบอสตาย
อะไรกู
บอสจะไม่ตายใช่ไหมไม่รู้
บอส
ว่าแม่งยังไม่ตาย
ยังไม่ถึงลูกปุ๊บ
<laughs> มึงออกไปแล้วไง
เด็กวายมาเป็นกลาง
Nice shot!
ใช่ RPK ลูกน้องบอส RPK
แปลดิแปล
ไอ้เหี้ยแม่งเฝ้าก็เป็นเจ้าที่เลยไอ้เหี้ย ยิงกับพ่อกูอีกเนี่ย โอเค
ก็เป็นแค่นโมเดี๋ยวมึงก็ตายพี่
<laughs>
ดูเกาะด้วยเกาะเหลือเท่าไหร่ เพื่อนเป็นแข็งนโมออกเถอะนโมเดี๋ยวตายจริงเลย
กูไม่สน <laughs> กูแค้นมันมานานละไอ้ตัวเชี่ยเนี่ย
โมมึงลองสะบัดใจโลดิพี่ เฮ้ย ทำไมไม่ปรับให้มันแบบสุดๆไปเลยอะแบบลื่นๆอะแบบ สะบัดปุ๊บฟื้บเลยอะ
ไม่เอาอะขี้เกียจอะ แม่งไวเกินเคยแล้ว
มันเป็นไง
แม่งไวกูดาทิมอะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งสบายแม่งวิ่งออกมาไอ้เหี้ยแม่งจอดอยู่ตรงหน้าไอ้เหี้ยแม่งสะบัดไปนู่นไอ้เหี้ยจันทบุรีนู่นไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ยเลย
ดูการ์ดแดงอย่างการ์ดแดง drop เลย
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลยโอ้โหบอสแม่งวิ่งผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลยเหี้ย แม่งเพื่อนโดนบอสโถมละ
เพื่อนโดนบอสยิงตาย เพื่อนจะโดนบอสยิงตาย
สมหน้ามันนะ
บอสอะจะยิงเพื่อนตายแล้วเนี่ย เพื่อนเจ็บโคตรโคตรหักสองอะตัวแดง บอส ลูกน้องบอสโถมมันเฮ้ย RPG มาแล้วพี่ออก ได้ยินเสียง RPG ไหมเมื่อกี้อะ
กูได้ยิน กูไม่ออก
ออกเลยออกเลยไม่ต้องช่วย อันตรายจัดอะ RPG แม่ง ไปเพื่อน <laughs> ไม่ทันแล้ว ออกพี่บอท RPG ก็ข้างนอกอันนี้ก็บอทออกเลยพี่
ไม่ให้มันไปเจอบอสนี่แหละ
ไม่ไหว ออกก่อน ออกก่อนพี่นโมมันจะตาย
กูไม่สน
ออกก่อน มีบอสด้วยเหรอไอ้เหี้ยถามมีบอสด้วยเหรอมึงโดนบอสยิงตายแล้วนโมออกก่อนข้างนอกก็ RPG ข้างในก็บอสมึงจะสู้ไงพี่
มันไม่มาไอตัว RPG มันแค่ได้ยินเสียงบอสมันก็ไม่มาละ เฮียเพื่อนไปฝากเก็บของหน่อย
เก็บไม่ได้ผมบอสเดี๋ยวผมพิงเองเดี๋ยวผมพิงเอง
แม่งบอสมันอยู่ตรงไหนวะ
ออกไปพี่น้ำโมเดี๋ยวก็โดน ออกจากพี่นโมพี่เล่นอะไรกับมันเนี่ย
<laughs> เลยจับจีไป
เฮ้ยไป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 โดนโดน
โอ้เช็ดแค่บอสลูกบอสมึงใช้ลูกซองไง กูไปได้เหี้ย
ลูกซองกระสุน M2
ใช่
ลูกซองกระสุน M2 พี่มันตามหลังพี่มาแล้วพี่ชิดมุมชิดมุม
เช็ดแค่แม่งบอสใช้ลูกซอง
เหี้ย
กูก็เพิ่งรู้ว่าบอสใช้ลูกซอง
ลูกซองกระสุน M2
เก่ามากมึงเข้ามาดิ ไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งรู้ว่าบอสใช้ลูกซองไอ้เหี้ย กูก็นึกว่าจะใช้ RPK ใช้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งปังปังปังกูรู้เลยไอ้เหี้ย บอสแม่งแรงถ้าเกิด MK2 เนี่ยไอ้เหี้ย กูก็นึกว่าบอสกูก็นึกว่าลูกน้องบอสกูได้ยินเสียงมึงพูดว่าลูกน้องบอสลูกซองนะพี่ <laughs> ระวังไอ้เหี้ย กูนึกว่าบอส RPK แล้วไม่ก็ MK เหี้ยแม่งจะดีมากเลย แม่งลูกซองไอ้ กูไม่ไปสู้
เป็นผมก็บิดออกอะ น่ากลัว
น่ากลัวเหี้ย กูก็นึกว่าอะไรวะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ